สมมงหนุ่มสาวรักษ์โลก ภัค ปภังกร-น้ำเหนือวารี คว้ามง Mister and Miss Earth Thailand 2025 ปิดฉากลงอย่างสวยงามกับเวที Miss Earth Thailand และ Mister Earth Thailand 2025 รอบตัดสินที่จัดขึ้นณห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์ ภายใต้การดูแลของดร.น้องสิริกานต์ อ้นสนกานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand และผู้ถือลิขสิทธิ์ โดยปีนี้ Miss Earth Thailand 2025 มาในธีม Down to Earth The Final Competition โดยไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ เริ่มต้นด้วยการแสดงอันน่าประทับใจของดร.น้องสิริกานต์ ก่อนจะเปิดตัวสาวงามทั้ง 10 คนสุดท้ายที่มาในชุดรีไซเคิล ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเวทีนี้ ตามด้วยรอบชุดว่ายน้ำและรอบชุดราตรีที่สวยสง่า และสาวงามที่คว้ามงกุฎไปครองนั้นก็คือ น้ำเหนือวารีงามขำ Miss Earth Thailand 2025 พร้อมไปแข่งขันในเวทีระดับโลก ขณะเดียวกันก็ได้ตัวแทนหนุ่มหล่อคนแรกของเวที Mr. Earth Thailand 2025 ซึ่งการประกวดในครั้งนี้มาในธีม Guardian of the Earth สร้างความประทับใจไม่แพ้กัน โดยมีหนุ่มหล่อ 12 คนสุดท้ายได้แสดงศักยภาพและความมุ่งมั่นในการเป็นผู้พิทักษ์โลกอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในรอบการประกวดชุดรีไซเคิลที่แต่ละคนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์และจิตสำนึกรักโลกได้อย่างน่าทึ่ง และผู้ที่คว้าตำแหน่งสูงสุดนั่นก็คือภัค ปภังกร สกุลสงฆ์ Mr. Earth Thailand 2025 โดยการประกวดทั้งสองเวทีในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฟ้นหาตัวแทนที่มีความสามารถ แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงพันธกิจของการประกวดในการสร้างความตระหนักรู้และลงมือทำเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนอีกด้วย
มีอะไรกดดันไหมเพราะเจอสาวๆแต่ละคนแล้วบนเวที
ไม่อะครับคือมันเป็นความสุขของทรายที่ได้เห็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงวันนี้อะครับเพราะว่ามันได้ความหลากหลายเต็มเต็มที่ครับ
ใช่ไหมไม่หมด
อะไรส่วนแม่น้องต้องบอกว่า
<laughs> ใช่
ค่ะ
คิดยังไงแบบเฮ้ยเชิญนี่เลยตัวพ่อของการอนุรักษ์อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะเขาทำจริงด้วยนะคะแล้วเขาก็พยายามแทรกแซงให้เห็นว่าจริงๆแล้วพูดได้สวยได้แต่ว่าต้องสวยด้วยการกระทำด้วยแล้วก็น้องทรายก็เป็นแม่น้องก็ดูมานานแล้วค่ะเสื้อที่ใส่ก็ยังเป็นใยสับปะรดเลยแล้วก็มันก็สุขใจนะแม้เขาไม่รู้ว่าเราทำมาจากใยสับปะรดแต่ว่าเรารู้ค่ะคนใส่ภูมิใจค่ะแล้ววันนี้แม่น้องก็ได้ตอบโจทย์น้องทรายว่าเราลดโลกร้อนด้วยการจัดเช้าเย็นเลย ออกจากบ้านมาครั้งเดียว
ใช่
แล้วก็แต่งตัวครั้งเดียว แล้วก็ได้ทั้ง Mister Earth Thailand แล้วก็ Miss Earth Thailand ซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เห็นว่าเราสามารถ all for one ได้ เราสามารถลดละเลิกการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่สิ้นเปลืองได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
แล้วสังเกตวันนี้เขาใช้หลอดชานอ้อยด้วยนะครับวันนี้เห็นที่ทุกคนใช้อยู่ก็ดีครับมันก็เริ่มต้นด้วยสิ่งแบบนี้แหละครับที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน
อ่ะถามแม่น้องนิดนึง
ค่ะ
ผลการตัดสินออกมาเรียบร้อยแล้วทั้งมิสเตอร์และมิสเรียกถูกใจไหมคะ
ถูกใจนะคะ เพราะคณะกรรมการก็ตาแหลมกันทุกคนแต่กว่าจะถูกใจเราเข้มมากเลยค่ะ
เออ
เรารู้สึกว่าเราคนนั้นเราก็ชอบคนนี้เราก็ใช่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในที่สุดเราก็สามารถนะ เราจะชอบเหมือนกันนะคะ เราก็เลือกมาตรงบริบทของเรา
ใช่ครับ
แล้วก็สวยด้วยหล่อด้วยค่ะ
ของพี่ทรายเองมีหลักเกณฑ์อะไรตอนนั้นนักคณะกรรมการเราต้องมีหลักเกณฑ์แล้วล่ะเฮ้ยฉันจะมองคนนี้ยังไงให้มันขาดดีนะอะไรอย่างเงี้ย
มองแค่คำตอบอย่างเดียวเลยอะครับบางทีมันง่ายถ้าเกิดเราจะพูดว่าแบบรักโลกหรือแบบให้ทุกคนแบบ friendly กับทุกคน แต่จริงๆตอนเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบผลักดันเรื่องมันมีนางงามคนหนึ่งที่ตอบเรื่องของผลักดันในเรื่องสภามันเริ่มมีเนื้อหาที่ชัดเจนมากขึ้นอ่ะซึ่งมันดีครับมันคือสิ่งที่ดีต่อเยาวชนเราครับ
อย่างตัวแม่น้องเองอะไรอย่างเงี้ยมองว่าทัศนคติของผู้เข้าประกวด
ค่ะ ใช
วันเนี้ย่มันพัฒนาไปยังไงบ้างที่จะมาต่อยอดกับองค์กรเราได้เลย
คือก่อนจะมีวันนี้เราได้เก็บตัวอย่างเข้มข้นมาแล้วนะคะ ทั้งการตรงต่อเวลาแล้วก็การทำงานด้านสิ่งแวดล้อมจริงจังหรือเปล่านะคะ หรือว่าเพียงผิวเผินเราก็ได้ทดสอบมีบททดสอบเล็กๆมาจนใหญ่แล้ว แล้วก็เราก็รวมกันเป็นเนื้อเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็มาทำให้เขาเนี่ยทำโชว์ออกมาให้ได้ประจักษ์ต่อสายตา แล้วก็ให้เขามา volunteer หรือว่ามาสัตยาบันต่อหน้าสาธารณะเท่านั้นเองว่าเขายังจะรักโลกต่อไปและเป็นผู้ที่ดูแลโลกอย่างจริงจัง แล้วก็จริงใจ แล้วก็เป็นจับต้องได้ด้วย อันนี้คือ Mister Earth Thailand แล้วก็ Miss Earth Thailand ค่ะ
ในส่วนคือเราได้ผู้ชนะมาแล้วอะไรเงี้ยอย่างตัวพี่ชายเองมีอะไรอยากจะแนะนำหรือว่าต่อยอดสำหรับตัวแทนน้องที่เป็นตัวแทนเนาะเตรียมที่จะตกตัวอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่ไม่ชนะใช่ไหมครับ
สำหรับทั้งคนที่ชนะและไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ย
คือสิ่งที่มันดีเกี่ยวกับการประกวด Miss Earth ก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่ชนะ คุณยังไงก็ต้องเป็นนักอนุรักษ์ต่อ มันไม่ใช่ว่าแบบคุณไม่ได้ชนะตรงนี้แล้วคุณก็จะแบบยกเลิกไม่ คือเจตนาของ การประกวดแบบนี้คือคุณต้องทำต่อครับ ไม่ว่าคุณจะชนะหรือคุณจะไม่ชนะ การเป็นนักอนุรักษ์มันต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ
ก็คือทำให้มันยั่งยืน
ใช่ครับ ใช่ครับ คือในคืนนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชนะทั้งหมด แต่ทุกคนสามารถมาจีบทรายได้อยู่ดีครับ
อ่า
เลย
จริงค่ะ
ก็คือถ้าน้องๆอยากจะขอคำปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำจากตัวพี่ชายเองเงี้ยยินดีแบบแนะนำน้องยังไงบ้าง
ได้ ได้ก็ได้คือทรายแนะนำได้หมดเกี่ยวกับเรื่อง แนวทางการทำงานหรือจะใช้เสียงยังไงให้มันมีประโยชน์ คือทรายถือว่าเราทำงานเดียวกันนะครับ
ถ้าอย่างตัวแม่น้องเองอยากจะต่อยอดหรือว่าแนะนำอะไรกับน้องๆเนาะเพราะว่าต้องเตรียมตัวที่จะไประดับอินเตอร์ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแม่น้องก็เปิดโลกให้เขาได้เห็นของจริงละ แล้วก็โลกเขากว้างใหญ่ละ เราไปทุกสถานที่ทั้งน้ำทะเลน้ำจืดน้ำเค็มเราไปมาหมดละ อันนี้ก็เหลือขนาดเราชนะใจ แล้วก็เราก็ได้รับพี่สายเนาะก็เป็นต้นแบบอีกคนนึงนะคะ ที่แสนสำคัญสำหรับองค์กรของเรานะคะ แล้วก็อย่างน้อยเขาก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือได้นะคะ การทำงาน ด้านการแข่งขันมันก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่จริงๆแล้วผลงานของการแข่งขันก็คือการทำให้โลกมันดีขึ้นนั่นเองนะคะซึ่ง
อีกหนึ่งสิ่งเนาะของการเป็นนักอนุรักษ์คือมาพร้อมกับความดราม่า
ใช่ค่ะ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบให้น้องรับมือหรือมีวิธีแก้ไขยังไงดีกว่าเพราะเราก็ผ่านในจุดนั้นมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจากตัวพี่ทราย
คือมันจะพูดยังไงอะก็คือ คนที่วิจารณ์คือคนที่ไม่ทำเลยอะครับ
อ่า
มันไม่มีใครที่มีสติที่ปกติที่มองในสิ่งดีๆที่คนอื่นทำแล้วก็หาเรื่องวิจารณ์ ถ้าเกิดคนเขากล้าวิจารณ์เขาก็สมควรกล้าลงมือทำแบบที่ทรายทำด้วยอะครับ
ก็คือให้ผลงานมันเป็น
แต่ทรายยังไม่เห็นมีใครโผล่ขึ้นมาในน้ำเหมือนที่ทรายโผล่เลยครับแสดงว่าทำไม่ได้
ก็คือให้ผลงานมันเป็นตัวบอกผลเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราเป็นผู้ชายที่ ยึดกับสิ่งที่เราทำไม่ใช่คำพูด
อย่างตัวแม่น้องล่ะแบบ
ค่ะ
จะเตรียมรับมือในกับดราม่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะส่งกำลังใจพลังบวกอะไรให้น้องๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
แม่น้องก็โดนจนชินแล้วค่ะ ก็แบบอ่านอกรับ ทุกๆคำติชมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็นำมา ปรับใช้ที่ทุกวันนี้เราได้รับชนะใจเนาะก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นที่รักของน้องทราย เป็นที่รักของคุณเมฆหรือว่าอินฟลูต่างๆเนี่ยที่มากันวันนี้เนืองแน่นมากๆเลยเนี่ย เพราะว่าเราผ่านการพิสูจน์แล้วอะค่ะ ว่าเราอะไม่ว่าจะยังไงเราก็ทนค่ะ ความอดทนมันเป็นคุณสมบัติส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ ถ้าเราไม่มีความอดทนมันก็ล้มเลิกไปก่อน พอล้มเลิกไปก่อนโลกมันก็ไม่ได้ดีขึ้น แล้วเราก็มาบอกว่าเราอยากทำให้โลกดีขึ้น แต่เราไม่มีความอดทนอะไรเลยอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็ยืนหยัดตรงนี้มา 5 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ดูจากแขกที่มาในทุกๆปีจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคนสนใจมากขึ้น ก็ขอบคุณน้องทรายมากๆด้วยนะ
ขอบคุณเช่นกัน
ที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้น้องเขาตลอดไปด้วยค่ะ
นี่แล้วกับ Miss Earth Thailand ครับเป็นไงบ้าง
สวยไหมล่ะ
สวย
ประจักษ์ต่อสายตาไหมล่ะ
แต่พอ
Miss Earth Thailand ของแม่คัดสรรอย่างดี แล้วเราก็เก็บตัวกันมาอย่างยาวนานพอสมควรที่จะรู้นิสัยใจคอ จริงๆน้องๆทุกคนน่ารักจริงๆนะคะ ที่เข้ากองมาทั้งหมดเนี่ย แต่ว่ามันเลือกได้แค่ 5 คนจริงๆนะคะ แล้วน้องๆก็มีความทั้งน่ารัก แล้วก็ตรงเวลา แล้วก็มีความสวยเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้เฟกด้วย เขาก็พูดรักโลกยังไง เขาก็พูดแบบนั้น แล้วก็ทำแบบนั้นจริงๆค่ะ ก็ถือว่าแม่มีบุญนะ ถือว่าได้ลูกดี แล้วก็ดีใจมาก และขอต้อนรับเข้าบ้าน Miss Earth Thailand ทุกคนเลยนะคะ
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะได้
ค่ะ
คนมงวันนี้
ตัดสินใจพอสมควรคิดไปคิดมาคิดไม่ตกอยู่นั่นนะคะ ไม่ได้หลับได้นอนค่ะ ก็ดีใจที่วันนี้ได้ประจักษ์ต่อสายตาแล้ว แล้วก็คณะกรรมการก็โหวตในทิศทางเดียวกัน ไม่ทำให้แม่ต้องรู้สึกว่า ตัดสินใจคนเดียวไม่ใช่เขาก็โหวตมาก็5คนที่เขาเลือกก็คือ เพียงแต่ว่าคนไหนเป็นดินน้ำลมไฟอะไรที่แตกต่าง นอกนั้นก็คือ5คนนี้แหละค่ะที่เขาเลือก
ผู้จัดการนะคะเป็นไงบ้าง
หมายถึงผมใช่ไหมครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจเลือกว่าใครจะได้ตำแหน่งไหนเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ลำบากใจมากครับ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีเสน่ห์มีความสามารถในแต่ละคนเนี่ย แบบบอกได้เลยว่าสูสีมากคือการที่เราจะเลือก 5 คนเนี่ยก็ว่ายากแล้ว เลือกใครได้เป็นตำแหน่งมงใหญ่เนี่ยก็ยากเข้าไปอีกครับ ผมกับแม่น้องตอนแรกคือแม่น้องเนี่ยบอกเลยว่าแม่น้องเครียดมากครับ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว เรามีกรรมการที่ทุกคนต้องตัดสินใจไปด้วยกัน บางทีอ่ะสิ่งที่เราตั้งใจว่าคิดว่าไว้ว่าเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ากรรมการคนอื่นๆอ่ะเขาเห็นแบบเนี้ยเราก็ต้องมองเป็นไปตาม ดุลยพินิจของทุกๆคนครับ แล้วก็เราก็เลือกมาอย่างที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วครับ
น้องน้ำเหนือครับวันนี้มงแล้วเรียบร้อยกับการเป็นตัวแทนประเทศรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เข้ามาอยู่บ้าน Earth Thailand แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ได้มงมาก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
การต้องบอกว่า ทีนี้เราต้องรับหน้าที่แล้ว การเตรียมตัวหรือการอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเรามองไว้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองความพร้อม
ความพร้อมของหนูหนูอาจจะกลับไปเตรียมให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม การพูด หนูก็จะกลับไปฝึกให้มากกว่านี้ค่ะ ฝึกด้านภาษาด้วยค่ะ
เรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งความสิ่งสำคัญเนาะสำหรับการจะไป go inter หรือว่าไประดับอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเรามองไว้ยังไงบ้างหรือว่าเตรียมยังไงบ้าง
จริง ๆ แล้วสิ่งแวดล้อมก็อยู่ในใจน้ำเหนือเลยค่ะ น้ำเหนืออยากที่จะพัฒนาแล้วก็กลับมาช่วยแม่น้องในการ ดูแลสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
พอเลอะความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำเหนือด้วย ตอนนี้น้องก็ได้คาดสายสะพายไทยแลนด์แล้ว แล้วก็หวังว่าน้องจะสามารถนำมงแรกของ Miss Earth กลับมาเป็นของขวัญให้กับพวกเราค่ะ
อิงครับความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่จะได้เข้ามาอยู่ในบ้านเอิร์ธกับแม่น้องค่ะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งจะ ดำรงตำแหน่ง Miss Water Thailand อย่างเต็มที่ค่ะ
ปิ่นโลก ดังๆเลยลูก
ค่ะปิ่นก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ตำแหน่ง Miss Earth Air ในวันนี้แล้วก็ดีใจกับน้องน้ำเหนือด้วยนะคะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยจะไปแข่งต่อในเวทีระดับโลกค่ะ
นาตาชาค่ะลูกค่ะ
วันนี้หนูภูมิใจในตัวทุกคนเลยค่ะ เพราะทุกคนทำเต็มที่จริงๆ แล้วหนูก็แบบจะทำหน้าที่ใน Miss Earth Land ให้เต็มที่นะคะขอบคุณ
แม่น้องครับก้าวต่อไปกับการ grooming ของน้องน้ำเหนือวางแผนไว้ยังไงบ้างครับกับการ
แล้วก็มีทีมที่แข่งอยู่แล้วนะคะ ก็เราทำได้หมดนะคะโครงการที่น้องน้ำเหนือเสนอมา ไม่ว่าจะไปบุกน้ำลุยไฟดำน้ำเราทำได้หมดเก็บขยะใต้น้ำหรือแม้กระทั่งทำอะไรที่มันเป็นแฟชั่นนิดๆแต่ก็ยังคงไว้ถึงความอนุรักษ์โลกใบนี้ เราก็ยินดีที่จะส่งทีมงานนะคะ ไปทำเพราะว่าความสวยก็มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรใด ๆนะคะพอแล้วก็เพียงแต่ทำยังไงให้มันทัดใจคนที่เขาดูทางบ้านในต่างประเทศแล้วก็ทั้งโลกใบนี้ค่ะก็ถ้ามีโครงการอะไรดีๆ ก็ให้บอกทางทีมงานของแม่น้องนะคะ แล้วก็ Miss Earth Thailand ก็ยินดีที่จะทำภาพที่เราอยู่ในจินตนาการหรือว่าอยู่ในหัวของเราออกมาให้ มันถึงมันทัดใจคนที่เขาดูแล้วเขาเข้าใจ คือแม่ก็เน้นสวยแบบพี่ทรายสกอตนั่นแหละค่ะ สวยแต่ต้องเข้าใจจริงๆอ่ะบริบทสวยด้วยความรู้สึกที่อยากช่วยโลกจริง ๆ แบบไม่เป็นนามธรรมอ่ะต้องเป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่งเราก็กลับบ้านของเราเราก็น่าจะรู้ว่าปัญหาที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องอะไรอย่าง PM 2.5 เนี่ยในละแวกบ้านเขาเนี่ยก็เป็นปัญหาที่หนักมากเลย แล้วก็แก้ไขไม่จบสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่น้องหมอเลิฟก็บอกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้พูดในวงการนางงาม มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปพูดในรัฐสภา แต่ว่าเราต้องมาพูดตรงนี้เพราะปัญหามันคืบคลานมาหาเรานะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆประเทศก็มีปัญหาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มฝากตัวแทนของเราด้วยให้ไปอธิบายนะคะ ไปบอกว่าเราเกิดปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราขอความช่วยเหลืออะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้น้องมีเวลาเดือนเดียวในการเตรียมตัวแล้วก็จะบินไปฟิลิปปินส์เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคลื่นใหม่ไฟแรงนะคะ แล้วก็เราก็เชื่อว่าเด็กตัวแค่นี้อายุเท่านี้แต่ก็คว้ามงกุฎมาให้ประเทศไทยมา2คนแล้วนะคะ น้องใบตองแล้วก็น้องโคราเบรียวเมื่อกี้นะคะ ซึ่งก็อายุก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญแล้วเวลาแต่ละปีทุกครั้งประกวดวันนี้อีก 7 วันขึ้นเครื่องทุกทีเลยค่ะ Miss Earth Thailand เป็นอย่างนี้ทุกทีค่ะ เพราะว่าเราพร้อมมาตลอดแล้วเราเก็บตัวแรงมาก เราก็เลยก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ 7 วันขึ้นเครื่องแล้วก็ไปคว้ามงมาได้เลยค่ะ
น้ำเหนือ วารี งามขำ Miss Earth Thailand 2025
เย้